หนูพยายามอึบอึบอึบลูกอึบอึบไม่ได้พ่อหนูลองแล้ว <laughs> หนูไม่ไหวจริงๆพ่ออึบเอาลองลองมาอีกทีลูกอึบเอาขั้นขึ้นไปเลยคือพี่ดาวขั้นขั้นขึ้นเออขั้นขึ้นเด้อ <laughs> ขั้นขึ้นคือพี่ดาวเลย <laughs> โอ้หนูมีพี่ดาวเป็นไอดอลโอ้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 จะไปไหนจ๊ะหนูจะไปไหนคะค่อยค่อยค่อยพ่อใหญ่เลิ่นค่อยค่อยพ่อใหญ่เลิ่นค่อยโอ้
มาเลยไหมหนึ่งสองสามฮึบเออดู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 ผมโชว์ท่าหวาดเสียวครับดูนั่งไรพอเราตกใจมาลำชาวเกาะเออลำจะมาลำชาวเกาะดูหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเจอเจอเจอผมเท่ไหมครับผมเท่ไหมครับดูนะครับแม่แม่ครับดูผมครับผมโชว์ครับต่อไปผมจะให้น้องหนูโชว์แบบนี้ครับโอ้ยท่านเจ้าขึ้นได้ไหมเนาะอันหนึ่งสองสามเอ้ยรู้ตดด้วยตดด้วยหนึ่งสองสามเอา เอฟ ซี มองไม่เห็นตูดอ่ะอันหนึ่งสองสามอุ๊บอืดโอ้ตดอีกโอ้ตดแตกตดแตกหนึ่งสองสามเฮ้ยทำให้น้องดูหน่อยทำให้จันเจ้าดูหน่อยหนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหท่านี้ท่านี้ต่อไปเดี๋ยวจะให้จันเจ้าโชว์นะครับโชว์ขึ้นรถนะครับขึ้นรถพี่สิบล้านนะครับพี่เอ้ยโจเอ้ยโจโจเพราะว่านะครับจันเจ้ายังไม่เคยขึ้นรถสิบล้านเอ้ยเจ้าอาจารย์อาจารย์อันหนึ่งสองสามอันหนึ่งสองสามเอ้ยไอ้ทีนึงเอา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 ทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อยเลยคนเจ๋งแล้วแล้วคนเจ๋งคนเจ๋งเอาทำโชว์ให้ดูหน่อยอันหนึ่งสองสามเอ้ยเออเออนั่นแหละเออหนึ่งสองสามเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออถึงว่าผมจะอ้วนผมก็ได้ทำได้น่ารักนะครับแม่แม่ครับดูดูดูกล้วยกล้วยหางด้วยดูดูดูเฮ้ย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 อะแต่เดนเตแต่เดนเตเดนเตเตเอ้ยดูมีการย่องลงเบาๆด้วยอะแต่เดนเตเดนเตเดนเตอะตูดใครว่าอะตูดใครว่าอะจะจึงจึงจึงเจ้าจึงจึงเจ้าจึงจึงจึงเจ้าจึงจงเจ้าดอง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 เจ้าดอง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 จึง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 อะดอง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 เออดอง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 ดูดูดูท่าผมหนึ่งสองสามอะจึงจองช้ำเออใครนะ มาทำให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้รักขนาดนี้ต่อไปดูน้องผมโชว์นะครับ น้องผมโชว์ให้ดูนะครับแม่แม่ครับอาจ๊ะจึงจึงจึงจ๊ะจึงจึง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  ดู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  อ่ะหนึ่งสองสามดูตัวหน่อยหนึ่ง ทำดีมีรางวัลมีทุเรียนให้เอาหนึ่งสองสาม โอ้ลงก่อนลงก่อน ท่าไม่เหมาะครับแม่แม่ครับท่านี้ผมไม่ไม่เหมาะครับทำใหม่ครับ ผมระวังตัวมากครับแม่แม่ครับ ต่อไปน้องผมจะขึ้นรถให้ดูนะครับแม่แม่ เพราะว่าน้องผมจะไปเอ ไปทำบุญวันเกิด จะลองขึ้นรถดู อ่ะหนึ่งสองสามก่อนเลยเดี๋ยวโชว์ก่อนเดี๋ยวค่อยดูน้องอ่ะ แล้วเราก็เจ๋งแล้วหนึ่งสองสามฮึบ ทำไมเลยไหมหนึ่งสองสามฮึบ เออดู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 ผมโชว์ท่าหวาดเสียวครับดูท่าผมครับ แม้ว่าผมอ้วนผมก็ทำได้นะครับแม่แม่ครับถ้าเด่นเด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 ดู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  ดูดูปักหลากกำแพงโอ้โจ มีการยงเบาๆเดี๋ยว งัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดอ่ะตัดตึงทึดทึดทืดทืดตะดิงดองดิงดอดิงดอง เร็วเร็วเร็วทำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เร็วเร็วทำดีๆอะดอดิงดองดิงดอดิงดองเออดิงดองดิงดอดิงดอง เอาลำลำมาลำชาวก่อไอ้น้อแกไม่รอจับใจ ไอ้น้อ นางไหลพอเราตกใจมาลำชาวก่อเออลำจะมาลำชาวก่อ ลำจะมาลำชาวก่อ ดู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 สิ โอ้ยท่าเต้นไหมเต้นแบบนี้ก็น่ารักนะจึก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 เอาไหมแล้วแต่เดนเด เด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  เดเดเด อะจึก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 โอ้โห เอารอติดตามนะครับช่วงจันเจ้าขึ้นรถนะครับไปกันเลยครับผม
อะไรจ้า สาวจัน โจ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 อะไรจ้าสาวจัน โอ้โหโห วันนี้เราจะเอาพี่สิบล้านนะคะมาลองให้น้องจันเจ้านะคะฝึกขึ้น นะคะเพื่อจะเตรียม งานวันเกิดให้จันเจ้าโจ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 พาจันเจ้าไปทำบุญโว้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  โอ้โอ้โอ้ไม่ได้ขึ้นนานแล้วนะนางไม่ได้ขึ้นนานแล้ว โอ้โหโอ้โห อะไรพี่ดาว เออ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  เออ น้องก็พี่ก็ห่วงน้องนะคะ ดู มาแล้ว แต่แลนแต่แต่แลนแต่แลนแต่แลนแต่แต่แลนแต่แลนแต่แลนแต่เอ้ยโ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 ย ดูพี่ดาวนะคะห่วงน้องนะนึกว่าน้องเป็นอะไร เฮ้ย ห่วงน้องค่ะห่วงน้องดู ถามข่าวกันแล้ว เออโจโจมาแล้วมาแล้วพี่สิบล้านของเรามาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว พี่ดาวค่ะ ขอพี่ดาวก่อนเร็วจันเจ้า พี่ดาวค่ะขอจันเจ้ายืมขึ้นหน่อยนะ จันเจ้าจะได้ไปทำบุญกับพี่ดาวนะคะ เฮ้ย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  รถเข้ามานะจันเจ้า ดีดค่ะดีดพุ่นพุ่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ค่ะเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอจอดเดี๋ยวพอจอดจ้า เดี๋ยวพอจอดเดี๋ยวพอจอดเออเออจุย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  เออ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  พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยทากัดง่วงยังคือพี่ดาวแต่ว่า ทากัดง่วงยังคือพี่ดาวแต่ว่า ทากัดง่วงยังคือพี่ดาวแท้ ขาเงี้ยวๆปิ้นขึ้นรถพี่ดาวได้บ่ เราก็เตรียมแล้วนะคะนี่ให้น้องจันเจ้าฝึกขึ้นรถจะได้ไปทำบุญกับพี่ดาวนะคะมาลุ้นกันนะคะว่าจันเจ้าสาวขายาวของเรา จะขึ้นได้ไหมพี่ดาวจันเจ้ายืมขึ้นหน่อยนะคะ จะได้ไปทำบุญกับพี่ดาวนะคะแต่แหลนแต่แต่แหลนแต่อโยโอ้ท่วงกับอะไร พุ่นพุ่นท่วงกับอะไรเจ้าเครียดพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นหนูเก่งอยู่แล้วแม่ไม่ต้องมาพูดเรื่องหนูเลยพุ่น หนูเก่งอยู่แล้ว เฮิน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  พุ่นโอ้ยเบิงทั้งปีทั้งน้องค่ะ เออ เออ ขึ้นไหมล่ะขึ้นบ่ขึ้นรถพี่ดาวบ่ว่า ฉันเจ้าขึ้นรถพี่ดาวบ่ว่าเด้อเตแลนเตเตแลนเตเตแลนเตเบิ้งเบิ้งพี่ดาวตกมันละพุ่น ปีนขึ้นในบ่นอคนหน่อยนี่นอ มาลุ้นกันนะคะ เอฟ ซี ส่วนพี่ดาวก็คอยเป็นกำลังใจอยู่เบื้องหลัง โอ้วันนี้จันเจ้าจะมาขึ้นรถพี่ดาว
ทำคุณลูกเฮ้ยเดี๋ยว
วันนี้จะเป็นยังไงมาลุ้นกันนะคะ
แล่นขึ้นแล่นขึ้นไปเลย
หามแลนขึ้นแลนลงเด้อค่อยๆขึ้นค่อยๆลงเด้อหนู กล้าขึ้นมาลุ้นลุ้นค่ะลุ้น เออ พูนน่ะเก่งขนาดเลย เด็กหญิงจันเจ้าบุญหลังพูนพูนพูน โอ้ยหนูขึ้นไม่ได้ค่ะหนูทำไมสั้นยังเลยอะพ่อ หนูไม่กล้าขึ้นน่ะ หนูพยายามอึบอึบอึบลูกอึบ อึบไม่ได้พ่อหนูลองแล้ว <laughs> หนูไม่ไหวจริงๆพ่ออึบ เอาลองลองมาอีกทีลูกอึบ เอาขั้นขึ้นไปเลยคือพี่ดาวขั้นขั้นขึ้นเออขั้นขึ้นเด้อ <laughs> ขั้นขึ้นคือพี่ดาวเลย <laughs> โอ้หนูมีพี่ดาวเป็นไอดอล หนูพยายามแล้วนะพ่อ
เดี๋ยวก็ติดตั้งน้ำหนักเองเอ้า
แม่นได้มองนี้พอดี
แต่หนูทำไมกล้ากลัวๆอยู่พ่อ
ไปดิ ลองอีกรอบนึงดิขาหน้าไปไกลๆอื้อขาหน้าไปไกลขาหลังขึ้นไปดิ
อ่ะโอ้หนูพยายามนะพ่อ เนี่ยหนูพยายามหลายรอบแล้วหนูทำไม่ได้ <laughs> หนูต้องอึบลูกอึบ
ได้กินยังสูง
อึบลูกอึบ เอาข้างขึ้นไปอึบ เอาขึ้นได้ไหมอึบ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นอึบ อึบเออข้านไปเลยเออข้านคือเตาเออ ข้านไปเลย <laughs> แกประกายโยกาลังขึ้น
สูงนี่ หยุดนี่กันในช่วงนี้พอดี
ตาไม่ส่งกำลังใจให้หนูเลยหนูขึ้นไม่ได้เลยนี่เห็นไหมเห็นไหมหนูอยากขึ้นมากเลยแต่หนูขึ้นไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องไปเอาโต๊ะมา
เอาลองลองมาอีกสิพ่อหนูพยายามแล้วนะ
ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับไม่สูงไม่สูง ไม่สูงนะ
เอออึ๊บ
แต่ว่าเขายังไม่มั่นใจตัวเอง
เออน้องไม่มั่นใจในตัวเองนะคะไม่กล้าขึ้น อ๋อหนูลอง เหมือนหนูจะขึ้นได้นะพ่อแต่ทำไมหนูขึ้นไม่ได้เลยอ่ะ
ตายเหี้ยนเลย
หนูลองแล้วนะ ขนาดขาหนูไม่เหี้ยนเหมือนพี่ดาวนะเนี่ย ไอ้อย่าขึ้นแห้งสิไป ไป บันนี้ครบองค์แล้วสิขึ้นได้บ่บันนี้
บ่เหลือ
ติดขาหลัง
ขาเงาปวดยังบ่มั่นใจตัวเอง
นั่น นั่น
เออ
ในที่สุดหนูก็ขึ้นได้แล้ว หนู หนูขึ้นรถพี่ดาวได้แล้ว
นี่หอดผลไม้
เบ้ยเดี๋ยวหนูพาขึ้นไปดูบนรถ ป้าด มีอาหารกินบนรถด้วยอ่ะ สุดแสนจะวิเศษ สุดๆไปเลย ขึ้นรถพี่ดาวมันสบายอย่างนี้นี่เอง
เบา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  ตัวของขาบุกยังเง่า พวนอ่ะมีการพวนไว้
จับจับจับดูด้วยนะ
ยีรากาดิ เฮ้ย
หนูอย่าตีลังกานะค่อยๆลงนะหนู
เฮ้ย
ค่อยๆเอาขาหลังลงโต๊ะก่อน เออ
เออ
เออน่ะ
เอาแล้วไปบอกพี่ดาวสิ
โอ้แลน
แล้วไปบอก
วิ่งวิ่งไปบอกพี่ดาวเหรอ
ไป
ไม่ไปไม่ไป ไม่ไป หนูจะไปไหน เร็วๆมาขึ้นรถเด้อพี่ดาวเปลี่ยนใจมาให้ยืมเด้อ เร็วใครจะขี่รถอะพี่ดาวเร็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 ว โอ้ไม่ไพ่ตกใส่หัวซะเนาะโอ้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  จะไปไหนจ๊ะหนูจะไปไหนคะ ค่อยค่อยค่อยพ่อใหญ่เลิ่นค่อยค่อยพ่อใหญ่เลิ่นค่อย โอ้ย โอ้ย
เดินไปเดินมามันจะมาเดินขึ้นรถงาม เรือห้องอะไรเนี่ย
โอ้ยตายแล้ว มีการ <laughs> มีการหลอกล่อพ่ออีกนะ อ๋อ
เราไอ้ไม่คิดว่าเดี๋ยวมันจะเล่นมาหา
แลนไปแลนมาสิแลนขึ้นรถแมนอีหลี มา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  เป็นก้าวเป็นขบวน ค่อยๆค่อยๆลงค่อยๆขึ้นได้ไหมขึ้นเขาบ่ว่าดอก แต่ว่าค่อยๆได้ไหมอ่ะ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 ไผบอกลงจังสันอ่ะอ่ะ
พอ
อ่ะ
พอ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 
อ่ะ โอ้จันเจ้าไม่กลัวอะไรเลยนะคะ เอฟ ซี
อย่าวิ่งขึ้นวิ่งลงไม่ได้
วิ่งขึ้นวิ่งลงเดี๋ยวพลาดนะคะไม่ได้ไม่ได้ปล่อยไม่ได้นะ เอฟ ซี เดี๋ยวค่อยพาไปเที่ยวเอานะคะ
ค่อยพาไปเที่ยว
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะครับว่า
รอติดตามคลิปวิดีโอต่อไปนะคะว่าจันเจ้าจะได้ขึ้นรถไปเที่ยวไหนหรือเปล่าสิไปอีกแล้วผุนเห็นบอ
บ่ได้บ่ได้เล่นขึ้นแล้วลงบ่ได้
เดี๋ยวรอติดตามคลิปวิดีโอหน้านะคะ เอฟ ซี สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีจ้าจ้าสวยๆ เจียด <laughs> เจียดในพ่อ
เรียบร้อยใจไม่
งอนนะคะไม่ให้ขึ้นรถงอนแล้วงอนแล้ว
ไปพี่ดาวอยู่บ้านเด้อ
เราจะพาแม่แป้งแล้วก็น้องจันเจ้า นะคะไปเที่ยวป่านะคะวันนี้
โอ้ยปล่อยเสย
โอ้บางทายยำอ้อยไหม เป็นก้าวเป็นขบวนแท้กินอ้อยปันสั่งไง
แล้วก็อยากกินข้าวเสียมานี่